กระกระเมือ่อเราได้สวดมนต์บูชาพระฒนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน,น่ว มุง่งตรงเดินทางปนิพภานกันทุกๆคนทะลุกนะให้นั่งขัดสมาิดเดวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ไอ้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอลูกพอสบายสบาย กลกัตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใสใกลกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันกับทุกสิ่งตัดใจทิ้งไปให้หมดเลย ตำ้ระหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีความผูกพันต่อสิ่งใดเลยใจของเราจะได้ปลอดโปร่งแล้วก็กรวมใจของเรากลับเข้าไปหยุดนิ่งๆ นมนมที่โศนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมติว่า เราเหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสอง ตัดกามิการกรบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือここเรียกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะรือจำง่ายๆ่าอยู่บริเวณบริเวณกลางท้องของเรา ตเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นและเป็นต้นทางไปสู่อายตนนิพพานที่พระเจ้าพระอารหาันต์ทั้งหลายนับพระองค์ไม่ท้วนเริ่มต้น หยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อย่างเดียวนะจ๊ะภายหลังจากที่ท่านตัดใจคลายความผูกพันจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายโดยพิจารณา จะเป็นยาของลงท่านบาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ต้องเสื่อมสลายไปจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของตึกรามบ้านช่องแม้แต่โลกใบนี้สักวันนั้นก็จะต้องเสื่อมสลายไป และก็เสื่อมไปทุกวันเสื่อมสลายไปด้วยกับพินาศไฟประรยกันบ้างลมประรยลกันบ้างน้ำประรยกันบ้างมนโลกไปนี้ยังต้องเป็นอย่างนี้ภูเขาต้นไม้ตึกราม้านจองรถลาผู้คนก็จะต้องไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผุ้สบมบูรณ์นวิชาและจรณะพระอรหันต์นั่งหลายผู้ทรงอภิญญายัางตั้งดับขันธบริณิพานมหาปูชนียาจารย์ของเรามีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพบุนรสัจันทสโร ผู้คนพบวิชาธรรมกายและคุณยายจางเราเป็นต้นที่มีมโนปณิธานายิ่งใหญ่จะมุ่งไปปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อวมิรเศษก็ยังต้องแตกดับไปต้องไปสู่จุดสลายบรรพบุรุษของเราก็เช่นเดียวกัน ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเราก็เช่นเดียวกันสักวันหนึ่งก็จะทั้งเป็นเช่นนั้นแม้ทุกวันนี้ก็เสื่อมสลายไปเรื่อยๆตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้เรามาเกิดในโลกนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อจะสลัดตอนในปันจจกองทบกทำปฏิบารในแจ้งอย่างนักเสแสวงบุญสร้างบารมีด้วยกายมนุษย์ยากซึ่งมเวลาจำกัดและเกินเพราะความตายไม่มีนิมิตหมายมจะตายเมื่อไรที่ใดด้วยอะไรเพราะฉะนั้น เราจะต้องดำเนินชีวิตยอยู่ด้วยความไม่ประมาทให้ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ให้จะสลัดตนในผลยักทุกข์นับทุกข์ได้ด้วยการทำพระนิพพานให้แจ้งการทำอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตและง่ายตรงลัดที่สุดก็คือ การทำใจหยุดใจนิ่งนั่นเองใจที่แวบไปแวบมานั่นแหละคิดไปในเรื่องราวต่างๆนำมาหยุดณจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวและกระทำอย่างที่พระพุทธเจ้าพระอระหันต์ทั้งหลายท่านทำคือหยุดใจอย่างเดียว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอระหันต์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เราเืิดใจหยุดที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดได้ความสว่างภายในก็จะเกิดทำให้เรา ได้เห็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราโดยที่เราไม่เคยทราบมาก่อนเช่นดวงธรรมใสๆกายภายในกายในกายและกับพระรัตนาัยในตัวคือพระธรรมกายตนแต่กายทรรกตภู กายทำรมโสดาบันกายทำพศัศกิทาคามีกายทำพระนาคามีแล้วก็กายทำพระอรหันต์จะเห็นไปตามลำดับการเห็นกายในกายก็ยจะทำให้เราเห็นเวทนาในเวทนาจิตในจิตแล้วก็ธรรมในธรรมไปด้วยเพราะทั้งสี่อย่างนั้นรวมประชุมอยู่ที่เดียวกัน แต่ทำกันคนละนาที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปเพราะนั้นใจหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จจับหลักตรงนี้ให้ได้แล้วก็เพึงทำค่ายเข้าใจว่ามรรคผลนิพพานก็อยู่ภายในตัวของเราไม่ได้อยู่นอกตัว ใน,นการสแสวงหาก็ต้องสแสวงหาภายในและทุกคนสามารถทำได้โดยไม่จำกัดการเวลาถ้าทำถูกหลักวิชาและก็มีความเพียรตัวเริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อย่างสบายๆจะหยุดใจนิ่งเยเฉย เดยไม่ต้องคิดอะไรเลยก็ได้หรือจะนึกถึงบริกรรม,มในมิตรเป็นภาพทางใจมีสัญ,ญลักษณ์ของพระตัตนตรายเป็นต้นเช่นพระแก้วขาวใสแทนปะสมมาสุบริจา้าหรือดวงแก้วใสใสแทนธรรมรัตนะ คำสอนคำว่าสมมาสมุทจะอะไรจะนึกถึงพระเดวพระคุณหลวงปู่ผู้คนผู้วิชาธรรมกายแทนสังขรัตนะก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะจะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ได้อย่างดังกล่าวนั่นแหละถ้าเป็นภาพก็ภาพใดภาพหนึง่ง ให้นึกอย่างสบายต่อเนื่องกันไปอย่าให้ขาดตอนนึกไปเรื่อยๆเบาๆสบายๆทำใจเย็นๆตะกับประคองใจไม่ให้แวบไปคิดเรื่องอื่นด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เมาเบาเสมอได้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราภาวนาว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอร,งมมาอรังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่ง,งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป <c oughs> อยากหยุดใจนิ่ง <c oughs> เฉยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าหากว่าเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรังต่อไปแต่เมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรังอีกนะจ๊ะให้ค่อยๆประครับประคองใจกันไปอย่างเนี้ย จนกว่าใจจะหยุดนิ่งใจหยุดนิ่งแล้วก็หยุดนิ่งต่อไปไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้มีอะไรมาให้เราดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นเมื่อมีประสบการณ์ภายใน จะเป็นอย่างไรจะหลากหลายอย่างไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างมีสติไม่ฝืนประสบการณ์ภายในให้ปล่อยมันไปอย่างนั้นอย่างสบายสๆนะจ๊ะแต่ถ้าหากว่าเราง่วงแล้วก็ปล่อยให้มันหลับไปสักนิดนึง เมื่อก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอย่างง่ายๆให้ทำกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ทำความเพียรให้กระทึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ต่างอกตั้งใจประคับประคองใจให้หยุดให้นิ่งกันให้ลูกทุกคนสมหวังหนั่งใจในการเข้าถึงพระธรรมไตรในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ